ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับบิ๊กหัดเซียนครับ มื้อนี้มายามอีโง่ครับผม <laughs> อันนี้คือมือโปรดิวเซอร์นะครับ ตากล้าครับมื้อนี้ครับ นี่มายามอีโง่ครับผม เออ มดแดง มื้อนี้มาชมอีโง่ใหญ่ครับ แก่เนี่ย มันคือว่าบอกผมมีแก่ให้ โอ้ ยาวเติบเลยอีโง่กันนะ
ถืกงูจนตายหมดเลย
มีกู้เลยเตี๋ย
กู้เลยแหละ
มีงูมากู้พอดีเตี๋ย <laughs> ออกเนี่ย ลบ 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 อีกครั้งแล้วเนี่ย ดู มาแล้ว ให้ดึงซอยปะ
ลงมา
เอาท้ายมา มดแดงออก ขึ้นไป ขึ้นไป มาแล้วครับ
เอาไปจับมันให้เรา เรากูได้เวลาถ่ายคลิป
นี่เบิ่งอีโง่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา โอ้ มดแดงกัดเว้ย มีปลาบ่ มีปลาเบิ่งกันครับ อุ้ย กบเตียนะ อู้ เห็นคือกันบ่ครับผม
เออ ปลาเบิดแล้ว
ตัวหยังระบาดเนี่ย
ปูตายยัง ฮะ
บ่
โอ้ หมานด้วยละมื้อเนี่ย อันนี้มันเป็นกบหรือแม่นขี้ข้างคากกัน
ฮะปู ยังบ่ทันตายบ่
เบิ่งกันใกล้ๆครับ แม่นตัวอีหยังนะครับผม แม่นตัวประหลาดปะเนี่ย ห้าวขึ้นเนาะ ออกไหม นี่ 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 โอ้ย
เออ เออ มดแดงกัด เออ โอ้ย
มดแดงหลาย เขาเปิดทางนั้นไว้ก็ได้ตัว นี่ครับ
เธอแชร์เน็ตดิ
แชร์ไหน เน็ตอยู่พุ่น
เฮ้ย สัญญาณนี่เลย
บ่มี โอ้ยครับ ผลงานครับ อีโง่มื้อนี้ครับผม นี่ เรียบร้อยดี เอาไปจั่งใดบัดเนี่ย
ปล่อยลงน้ำ
โอ้
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม ว่าซั่น โอ้ ปล่อยก็ปล่อยอันตัว
จั่งใดไปแก้ทางนั้น
นะ นี่เด้ ไม่ต้องย้านมันดอก มันอิ่มหมดละ
แม่นบ่
โอ้ย อ้วน
มาเบิ่งงูเหลือมครับ ถืกครับผมมื้อนี้ นี่ ไก่ ถ่ายใกล้ๆ ชัดๆ ให้เบิ่งไงครับ เอาออกมาเบิ่งดู
อุ้ย อ้วนขึ้นอยู่เนาะ
เอามาพาดคอเล่นนะ นี่ครับ
ปูนเขาอยู่นี่ได้จากมือแล้ว
ได้หลายมือ
พี่น้องที่เคยใส่อีหลงก็เคยถือกันนะครับผม แม่นบ่ ไป ปล่อย
ที่มันถือคัก
นี่ครับเดี๋ยวตากล้าที่ทำการปล่อย
เช่นละ 3-4 ตัว
โอ้อันนี้หอยอย่าง
ปื๊ด
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ปูลงอันปล่อยลงไหน
อีงูครับ
ไปลงน้ำ งั้นก็ไปเอง
มายามอีงูบ่ได้ปลาครับ ก็ถือปลาหลาดไงมัน
ปลาที่แรกถืออยู่เด้แต่มันกินเบิด
ใส่หัวมันน่ะ
กำหัวแล้วก็พาดคอดิ
แค่กล้าจับมันก็ได้แล้ว
<laughs> พร้อมยัง
เดี๋ยวเบิ่งลิ้นมันแลบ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 ที่น่ะ
บลึบ เอ้า มันคือว่ากินขี้ข้างคาก
แต่อีพวกกินเลย
ปู บัดมันเขาทางไหน
เขาทางงา
นี่ครับ ใส่ขวดโคกครับผมตัวนี้
ไปแล้วเด้อ
พร้อมแล้ว เอา มันคือบ่ออก
ห่วย
นี่ครับทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับผม
ห่วย มันแม่นบ่ล่ะ
ออกไกลๆ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้หูทางออกก็ล่ะ
เอาหัวมันลงไป
ไปแล้วครับผม ไป เจ้ายังมาจับตรงนี้
เดี๋ยวมันจะไปเอง
ออกแล้วไปแล้วครับไปแล้ว อู้ยเวลามันลงน้ำเป็นที่แล้วเนี่ย กูล่ะ โอเคแล้วโอ้ยกลับมาแล้วเฮ้ย
กลับมาสุดท้ายเนาะ
ไปถือเรียกกันเรื่องวันไหน ว่าเหรอ
โอ้
โอ้มันบ่หนีอ่ะ
มันอยู่ใส่วัน ยาไปนั่น
เห็นหัวมันมันบ่ยอมหนี
มา
นอนโครูเลย
ใส่เจ้าของ
อุ้ย
โอ้เนี่ยอีหลีปูทั่วไป
เอ๊ะมันจะไปมันดูในน้ำมัน
ไปครับเคสนี้ ยามอีโง่ครับผม คืองูเหลือมไง
ไปยังก่อน
คุณ
อยู่ของเก่านั่นล่ะ
โอ
โอ้ป้ลาน้อยกันหลายด้วยล่ะ
คือปลาไหลอยู่เด้แต่บ่ได้มายามมันถึงงูกินหมด
เป็นลำคลอง
น้ำมันขาว
ปูคือสร้างกาลงไปปะ
คือนะ
รวยลายรวยลายอยู่ครับ
งูเนี่ย ได้อ้าย
ยังไงจริง นี่นะครับ
เดี๋ยวกำลังไปแล้ว
มันมุดน้ำได้โดนเนี่ยเนาะ
งูเดิน
เก่งแท้ปะ
ไปยัง
เห็นบ่
เลย ได้อ้วน
ไปแล้วคุณ ไปเฮาอะกลับบ้าน <laughs> ยามอีโง่ครับผมมื้อนี้ ไปไปไป คลิปนี้ก็ยามอีโง่ครับผม ได้งูเหลี่ยมใหญ่ <laughs> คลิปนี้ก็ มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าสิไปเฮ็ดหยังกันต่อก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่องบิ๊กหัดเซียนนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ